นะทักทายเช้าวันที่ 12 มีนาคม 2568 นี่เป็นมื้อโกน โกนผมทิ่ม ปงขึ้นมาแล้วก็ โกนทิ่ม ต้อง ตามหลักละตามการ กฎเกณฑ์นะกฎเกณฑ์วินัยของพระของ แม่ชี นักบวชนะต้องปลงผม ตัดภาระเพิ่นว่าตัดภาระดูแลทรงผม เกินความจำเป็นนะ มันมีผมยาวผม แนวนั้นแนวนี้แหละมันมีผมแล้วก็มันต้องตัด แล้วก็มีพ่อมันต้องเอาทรงใด หลายทรงเป็นบ่ไปเบิ่งรถอยู่ในร้านอาหารร้านตัดผม มันสิมีทรงนั้นทรงนี้ โอ้ย แล้วก็สีย้อมแนวนั้นย้อมแนวนี้ มันสิเข้ากับใบหน้าเจ้าเจ้าสิตัดทรงนี้แล้วหล่อจะเฮ็ดแนวนี้แล้วงาม ดัดผมอีดัดผมย้อมผม ภาระหลายเห็นบ่ เป็นนักบวชแล้วโกนทิ่มรถต้อง เอาไว้หน้าเนี่ย <laughs> ตัดภาระเห็นบ่ เสื้อผ้าก็โอ้ยบ่ต้องใส่หลายชุดคลุมผ้าเหลือง เสื้อชุดขาวกันแล้ว เนี่ย นี่แหละตัดความหลงนะตัดความยึดมั่น ในสิ่งที่เฮาหลงว่า เป็นของเฮาหลงว่ามันงามหลงว่ามันเฮ็ดให้เฮามีความสุข ทรงผมหล่อแล้วก็ส่องกระจกโอ้ยเท่ขนาด เห็นบ่ ขาจัดการผมขาตัดผมเนี่ยไม่ได้เป็นทื่อๆได้แม่นบ่ย้อมผม งานแต่งงานเนี่ยเพิ่นไปตัดไปจัดโอ้มันเป็น พันเป็นหมื่น <laughs> ยังงามยังสวยเฮ็ดแล้วแล้วก็มาล้างออกแต่งหน้าทาปะ ล้วนเป็นภาระเห็นบ่ มาเป็นนักบวชแล้วมันตัดความยึดตัดเครื่องสำอางตัด แนว ปรุงแต่งนะให้สวยให้งามนะ แนวเสริมนะเสริมสวยเพิ่นว่าเสริมหล่อ <laughs> มันเสริมกิเลส เสริมตัวตนขึ้นให้หนาขึ้นนั่นแหละ เสริมความยึด แล้วก็หลงเสริมกัน ไว้ในนี้จังหล่อในนี้จังงาม เฮ็ดเฮือนในนี้งาม ได้รถในนี้ดี ราคาแพงนี่ดีลงกันไอ้บอกเอ้ยในใดกูสิได้นอกบัดนี้เห็นบ่แต่ละคนก็ หลงที่สิเอาในสิ่งที่ ได้มาแล้วมาเสริมมาละเสริมความยึด เฮ็ดแนวใดผิวขาว เฮ็ดแนวใดหน้าตารูปร่างแนวนี้ สิได้สิงาม เห็นบ่ เขาจั่งเสริมสวยกัน เห็นบ่ ทำศัลยกรรม หมดเป็นล้าน คนก็ไปแปลงเพศ เห็นบ่ เป็นแม่ญิงก็เป็นผู้ชาย อย่าเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายก็อย่าเป็นแม่ญิง <laughs> อันนี้เป็นธรรมชาตินะของผู้หลง เป็นธรรมชาติของสัตว์โลกที่ขาดการเรียนรู้ธรรมะ เอามารู้ธรรมะ เอาก็สิเห็นเลย เห็นบ่ เห็นความที่พระพุทธเจ้าวางกฎระเบียบ คือมาอยู่ในศีล แล้วก็เห็นว่า โอ้ เพิ่นให้ปลงผม ให้ตัดผม บ่ให้มีเสื้อผ้าหน้าแพร โอ้ เป็นย้อน เป็นอุบายในการละกิเลส เห็นบ่ บางคน โอ้ย บ่ได้ มาเฮ็ดแนวนี้เนี่ย เฮ็ดหยังกะ มันคือฝืนนะ ฝืน <laughs> บ่คัก จะไปไสกะ มีได้ มีแต่แนวห้ามนะ มันอยู่เฮ็ดแนวนี้ก็มีได้ มันเป็นผิดศีล เพิ่นว่า อยู่ฟังเพลงก็มีได้ผิดศีล แต่งตัวงาม ทาปะแดงๆ ก็มีได้ เห็นบ่ แม่ชีแม่พราหมณ์สิมาทาปะแดงๆ มานั่งฟังเทศน์ก็มีได้แล้ว <laughs> มันมีแม่น ใส่ชุดงามๆ มีได้อีก เห็นบ่ เห็นบ่ มันฝืนกิเลส บางคนก็เลยมาอยู่ในวัดบ่ได้ คนที่หลงในกามหลาย มันสวนทาง อันนี้มันสวนความคิด สวนความเห็นเจ้าของที่จะได้เสพกาม ไม่เพียงว่าติด ถือบ่วงแห่งมารนะว่า <laughs> มารนะ ติดบ่วงมาร คือติดในรูป ติดในเสียง ติดในกลิ่น ติดในรสนั่นแหละ ขาดบ่ได้ นั่นแหละติดบ่วงแห่งมาร เข้าไปเห็นรูป มันพอใจ สละบ่ได้ มันยึดว่ามีความสุขกับรูป ติดแหละ เห็นบ่ นี่แหละติดในบ่วงของมาร ติดเหล้าติดยาคือกันนั่นแหละ ติด ต้องมีกูติด มีกูพอใจ เห็นบ่ เห็นบ่ กิเลสคือความยึดมั่นในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ติดบุญคือกันได้ เห็นบ่ <laughs> ติดบุญ ติดธรรม ติดครูบาอาจารย์ ติดสายนั้นสายนี้คือกันหมดละ ถ้าว่ามีติดแล้ว มันเป็นตัวตัณหา ตัวกิเลสโลด เพราะว่าธรรมะพุทธเจ้านี่ฝึกเพื่อที่บ่ให้ติดหยัง แต่ก็มันต้องมาเรียนรู้หั่นแหละว่าต้องยึด ต้องมาติดตัวนี้ก่อน แล้วก็เข้าใจว่า โอ้ มันยึดบ่ได้ ติดบ่ได้ ก็เลยสละออก โดยเฉพาะกาม เห็นบ่ ที่เขามาบวชเนี่ยก็เพื่อว่ามันติดอยู่ในกาม เพื่อสิออกจากกาม เพิ่นก็เลยออกมาบวช สัมมาสังกัปโป เห็นบ่ อริยมรรคมีองค์แปด มีความดำริออกจากกาม เห็นโทษของกาม เอ๊ะ แนวใดมันเฮาสิออกจากบ่วงแห่งมาร คือรูปเสียงกลิ่นรสที่เฮาหลงเนาะ โอ้ มาบวช มาบวช มาปลงผมถิ่ม ผมนี่ว่างามๆ เห็นบ่ แม่ชีบางคน อุบาสิกาบางคนเขาผมยาว เห็นเขาถ่ายทอดว่า โอ้ เราก็มาบวชชี ตัดถิ่มผมนี่ เห็นบ่ ผมยาว ผู้สาวก็มีเขามาบวช จิตใจเขา โอ้ เห็นทุกข์ เห็นความ บีบคั้นของจิตใจ แสวงหารูปเสียงกลิ่นรส เฮานี่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหามานับภพนับชาติบ่ได้ มาฟังธรรมครูบาอาจารย์โอ้มันสะกิดใจไหม โอ้บ่เอาแล้วบ่อยู่แล้วแม่นอีหลีแม่นตำ แม่นคือคำเพิ่นเว้าคำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าอีหลีเห็นบ่ เฮาได้ฟังแล้วมันก็มีมุมมองเกิดขึ้นในจิตเฮา มีปัญญาเกิดขึ้นมีความเห็นต่างจากโลก มันต่างอยู่แล้วล่ะ โลกเขาไม่ได้คอยสนใจธรรมะ โลกก็คือคนบ่ได้สนใจธรรมะ บ่ได้สนใจฟังธรรมก็สิฟังบ่เข้าใจ มันบวชมันดีหม่องใด ไปอยู่วัดดีหม่องใดนะเห็นบ่ก็ต่าง คนเข้าใจว่าโอ้ยอยู่วัดนี่แหละมันสบายอิสระ สงบ ความสุขที่เราอาศัยสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยโอ้ย มันมีภาระหลายมันต้องแสวงหาเห็นบ่ อันนึงก็คือต้องหาเงินนั่นล่ะเห็นบ่ต้องมีเงิน มันจึงสิมีความสุข แต่การเป็นนักบวชเนี่ยมันหมายถึงการสงบของจิตใจ มีกินมีอยู่ก็พอแล้วแม่นบ่มีที่พักอาศัย ที่บ่หลงในสิ่งปรากฏคือรูปเสียงกลิ่นรสที่เฮา ได้ดีมีเป็นเนี่ยที่อยู่ในกุฏิฮ้างก็คือสิ่งปรากฏคือรูป แม่นบ่ รูปที่สิเฮาหลงบ่รูปเฮือนอย่างนี้ละ เสียงต่างๆที่ปรากฏ <coughs> นี่แหละคือสิ่งที่เฮาไปติด สิ่งนั้นบ่แม่นมาร แต่กิเลสนี่แหละคือมารตัวใหญ่ ในใจเจ้าของนี่แหละเอิ้นว่ากิเลสมารมารคือกิเลสในใจ บีบคั้นให้ไปหลงในรูปนั้น เห็นบ่รูปบ่ได้มีโทษหยังเดี๋ยวความโง่ในจิตที่มันมีกิเลส ฉะนั้นเฮาอย่าไปโทษนะจังเว้าดูๆอย่าว่าอย่าไปโทษคนนั้นคนนี้ อย่าไปโทษลูกโทษโผเฮาไปยึดติดไปหลงเขาไปฮักไปแพงแล้วก็ถอนออกบ่ได้เห็นบ่ มันไปโทษเขาว่าเฮ็ดมีดีโทษเขาว่า เฮ็ดให้เฮาทุกข์ พอเขาเฮ็ดให้เฮาพอใจเฮาก็ว่าเขาดีแม่นบ่เฮ็ดให้เฮาสุขก็น่าติดมารทั้งหมด ติดสุขติดทุกข์นั่นล่ะ ถือมาร ถือบ่วงของมารแล้วเห็นบ่ ที่ว่าหั่นล่ะมาร คือบ่วงนั่นล่ะบ่วงหัดข้อบ่วงผูกแขนผูกคอบ่วง ผูกข้อเท้านั่นเด้คือบุตรสามีภรรยาคือบ่วง ยึดไว้มิให้ไปไส เจ้าต้องอยู่นี่ ที่จริงเป็นเรื่องของจิตใจเจ้าของเอง เนี่ยมันเบื่อหน่ายมันเห็นกิเลสมันเห็นความโง่เจ้าของในใจมันก็ มันมีหนทางว่าจะทุกข์ได้ก็ โผตายรู้ไปมี เมียหรือมีโผ เฮาก็โอ้ยบวชดีกว่าเห็นบ่เห็นสองทางว่าจะ กิเลสออกจากกามนะ เนี่ย ว่าบวชนี่แหละหนทางที่เฮ็ดให้เฮาสงบสุขแท้จริง อันนี้คือมุมมองของผู้ที่เข้าใจธรรมะ ผู้ที่เข้าใจชีวิตที่หลงเพลิดเพลิน หาความสุขมิได้อีหลีเนาะ ในสิ่งต่างๆ นี่แหละเพิ่นเข้าใจ เพิ่นจั่งบ่ได้หลงในทรัพย์สมบัติ สละได้ เนี่ย หาความสุขในจิตใจคือการออกบวช ฉะนั้นเฮามุมมองของญาติโยมทุกคนนี่มีมุมมองแนวใดแม่นบ่ ในพุทธศาสนา มีความเข้าใจสิ่งที่พุทธเจ้าเพิ่นสอนอยู่บ่ สิ่งที่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดอยู่บ่ อรหันตสาวกทั้งหลายที่เพิ่น เฮาอ่านประวัติเพิ่นออกบวช ลูกชายเศรษฐี กษัตริย์ เพิ่นคือถิ่ม เพิ่นคือถิ่มซะ สิ่งว่าที่ว่าเฮาแสวงหาว่าเฮาสิมีความสุข เพิ่นก็คือถิ่ม เห็นบ่ มันมองแนวใด เพิ่นมองคิดแนวใด เพิ่นโง่บ่ หรือเฮาฉลาด <laughs> เฮามีความสุขหลายบ่ได้ผัวได้ลูกนะ ก็มาพิจารณาเบิ่งแหละ แม่นบ่ คนฉลาดเขาก็ โอ้ มันมีแม่นเนาะ เฮามาหาภาระให้เจ้าของ หาทุกข์เพิ่มขึ้นให้เจ้าของ มีอันนึงแล้วก็ต้องมีอันนึง มีอันนึง มีอันนึงไป ยึดไป ยึดไป ติดไป ติดไปเรื่อยๆ ติดหลายแฮ่งยึดหลาย ทุกข์หลาย แฮ่งมีหลายแฮ่งทุกข์หลาย <coughs> มีที่ดินหลายก็แฮ่งทุกข์หลาย อย่าไปคิดว่าสิสุข แต่มีก็ดี ถ้าฮู้จักธรรมะ มีแม่นว่า <laughs> บ่มีแล้วบ่ดีได้ ถ้าฮู้จักธรรมได้ คืออนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยนี่แหละ คือวิสาขาเนี่ยนี่แหละ มีลูกเป็นเท่าเหลือ 20 คน มีหลานเป็น 100 200 พุ้นแหละเนาะ <laughs> 200 ก็ได้ลูกหลาน วิสาขานะ ธรรมดาได้ มันได้ลูก 20 คนพุ้นเนาะ เห็นบ่ ลาวบรรลุโสดาบันตั้งแต่ 7 ขวบ พ่อแม่พาไปฟังธรรมพุทธเจ้า บรรลุธรรมตั้งแต่ยังน้อย นี่แหละ เฮาก็ต้องเรียนรู้สิอยู่แนวใดบ่ทุกข์ มีหยังก็มีไปตามเหตุปัจจัย สงเคราะห์กันไปในเรื่องของการดำรงชีวิต แต่สำคัญจิตใจมันหลงยึดตรงนี้แหละ มันบ่มีปัญญา มันก็เป็นทุกข์ <coughs> มุมมองของคน มุมมองของกิเลสส่วนมากแล้วก็อาศัยการพิจารณา บางเทื่อก็ไปเชื่อคนอื่นก็มี ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ยักใจเจ้าของอะนะ อยู่นำเดียว บางเทื่อก็ผู้อื่นมาเว้า ผัวเจ้าบ่ดี หรือว่าอาจารย์เจ้าบ่ดี ไปเชื่อเขาก็มีได้บัดนี้ ทั้งที่อยู่นำเดียว เห็นกันอยู่ว่าเฮ็ดนั่นนั่นนี่ คันคือเฮา ถ้าว่าเขาเว้าบ่ดีเนี่ย มันสิเยอะเสือโลดได้คนเนาะ <laughs> คันเว้าดีนี่มีเยอะเสือ นี่มันก็แปลกอยู่ จิตใจมันก็มีแปลกนะ แต่ว่ามันฝึกมาในนั้นน่ะนะ ฝึกมาในการมองที่ส่วนมากจับผิดนะ จับผิดแล้วก็ เขาเฮ็ดดีมาเป็นร้อยเทื่อเนี่ยนี่นะ เฮ็ดผิดเทื่อเดียวเนี่ย เฮาตัดสินแล้วว่าเขาบ่ดีโลด เห็นบ่ แค่เทื่อเดียวแค่นี้ หรือบางเทื่อก็เข้าใจผิดก็มี มันก็เลยเสียโอกาส ในการที่จะเฮาสิมองให้เกิดปัญญา มันบอกทุกคนมันมีดี มีไม่ดีคือเดียวหมดนะ โลกนี้นะ พระดีพระไม่ดีก็มี สำคัญเฮาบ่มีปัญญาที่จะมองให้เข้าใจหั่นล่ะ เฮาก็เลยเซไปนะ ได้ยินอีหยังมาบ่ดีก็สุขไปนำ คิดหลายนะ เห็นอีหยังได้ยินว่าสิ่งดีก็คิด ก็บ่ได้คิดหลายอันนี้ มันบอกมันก็ว่าง มันรู้สึกบ่ได้กังวลนี่บ่ใจ มันธรรมดา เพราะว่า แต่ถ้าเรื่องที่เป็นความทุกข์ที่เฮาทนบ่ได้นี่นะ นี่มันเรื่องร้ายแรง มันว่า เห็นบ่ <laughs> เรื่องร้ายแรง อ๋อ แต่เรื่องดีมันบ่แม่นเรื่องร้ายแรงเนาะ บ่แม่นเรื่องร้าย มันเป็นเรื่องดี เพิ่นว่าธรรมดา ว่าต้องกังวล ว่า ถ้าเป็นเรื่องร้ายและกังวลเป็นทุกข์ ทั้งที่จริงเรื่องร้ายก็เรื่องธรรมดา เหตุการณ์ธรรมดา สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดกับทุกคน เหตุการณ์ร้าย เหตุการณ์ดี แต่นี่แหละสัตว์โลกมันยึดนะ ยึดว่าเหตุการณ์เนี่ยนี้มันเป็นสิ่งที่ร้าย ต้องหาวิธีการเฮ็ดแนวใดให้มันบ่เกิดขึ้นกับเฮา บางทีก็เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นในบ้าน มีงูเข้าบ้าน <laughs> เห็นย้านเกิดเหตุการณ์ร้าย อิหยัง อันนั้น อันนี้ไม่ดีหั้นนะ ลูกคือเป็นแนวนั้น คือเจ็บท้อง ไปเฮ็ดแนวหยังน้อ เป็นโรคหยังน้อหั้นนะ ต้องหาวิธีการเนี่ยนะ บ่ให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเฮา บางเทื่อ หาพระ นิมนต์พระขึ้นบ้านแน่ ทำพิธีกรรมแน่ ไปเบิ่งหมอแน่ เนี่ย แท้จริงมันเป็นธรรมดาเนาะ ทุกคนต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีแน่ มีดีแน่ อย่าไปโทษว่าเกิดขึ้นแต่กับเฮาแท้ ผู้อื่นคือบ่เกิด คือเดียวมันนั่นล่ะ มันสิฮู้ได้แนวใดว่าเขาบ่เกิด เรื่องมีดี มันเกิดเรื่องดีเรื่องมีดีทุกคน เอามาคุยกันมีด้วยนี่แม่นบ่ วิญญาณแต่ว่าข้อยนี่ทุกข์หลายกว่าเจ้าแหละ เจ้าบ่สู้ข้อยดอก เพราะว่า แม่นบ่ มันสิเว้าเรื่องทุกข์ผัด เนี่ย มีแต่อยู่อวดทุกข์เดียว อันนี้แหละมันทุกข์กันคือกันหมดทุกคนน่ะ บ่เว้นแต่เศรษฐี บ่เว้นแต่พระที่บวชเข้ามานี่ก็ทุกข์คือกัน มันมีตัวตน มันก็บ่ทุกข์แนวใด แล้วเข้าใจธรรมแล้วทุกคน มันคือเดียวหมด เฮาหามีเรียนรู้ธรรมะ มันก็เลยหลงสมมุติ หลงว่ามีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาแล้วคือบุญ คือความสุข แท้จริงแล้วมันหลง คือท้อเดียวหมดละคนน่ะ ทีนี้มันหลงสมมติ คนมันหลงสมมติ ถ้าคนมีเงินมีอำนาจมานี่ โอ้ย เฮาอยากกราบอยากไหว้โลดแม่นบ่ ถ้าพระบ่มีชื่อมีเสียงย่างไปก็บ่อยากกราบอยากไหว้ เห็นบ่ มันศรัทธาหยัง เอ้า ศรัทธาเงิน ศรัทธาอำนาจ ศรัทธาสิ่งสมมติที่หลอกลวง แล้วผู้ฉลาดแล้วเขาเห็นพระเนี่ย เอาอาศัยซื่อตรงนี้มาเพื่อใจเจ้าของเกิดบุญกุศล เห็นบ่ โอ้ย เห็นพระแล้วได้บุญ บางคนเห็นพระแล้วได้บาปซัง นี่มันคือจิตที่หลงนั่นแหละ เห็นบ่ พอเห็นคนรวยๆ ท่านเศรษฐีมา ผู้มียศอำนาจ นายอำเภอผู้ว่ามา โอ้ย ฟ้าวแล่นไปต้อนรับ หาแนวดีๆ ไปให้เพิ่น มีแฮงเขาเงินให้แฮงหลงว่าเขาดี เห็นบ่ เอา พระคือกันได้ บางเทื่อก็เห็น เฮาก็เห็น อย่ายกมือไหว้ฮอดเศรษฐี พระก็ได้ เอาเงินมาให้ก็ มันมี คือว่ามันจิตมันปรุง เฮายึดมาแม่นบ่เนาะ ยึดมา โอ้ ผู้นี้มีอำนาจ เพิ่นมีเงินเนี่ย มันต้องก้มหัวให้หั้นนะ เห็นบ่ ต้องก้มหัวให้ ก้มหัวให้ก็คือเคารพหั่นละ แม่นบ่ ยอมหั้นนะ คือเฮาก้มหัวให้พระพุทธเจ้า เฮายอมได้ อันนี้เฮายอมเพราะว่าธรรมะเพิ่น บ่แม่นยอมพ่ายแพ้อีหยังใด ยอมเพราะว่าคำสอนเพิ่นเป็นอีหลี แนวนี้ศรัทธาอีหลี เฮาสิปฏิบัติตาม เฮาทุกข์ย้อนอันนี้อีหลี อันนี้ยอมมอบหัวมอบกายถวายชีวิต แต่ว่าคนนี่ยอมมอบหัวให้ ก้มหัวให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจเนี่ย มันยอมเพราะว่าเขาสิซอยเฮา เขาให้เงินเฮา เนี่ยนี่ ไม่ได้แม่นยอมเพราะว่าเขาดี หรือว่ามีศีลธรรม ส่วนมากแล้วยอมเพราะว่าเขามีเงิน คือเฮาไปเป็นลูกน้องเขานี่ละ เป็นทาสเขาหั่นละ ใส่หั่นใส่นี่ก็ต้องแล่น เห็นบ่ รับใช้เขา เพราะว่ามีเงินเด้อเฮา เนี่ยชีวิตมันหลงอยู่กับสิ่งอันนั้น สิ่งที่มันหลอกลวงให้เฮาหลงผิด แท้จริงแล้วทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เกิดมาเป็นทุกข์คือกัน ถ้าผู้มีอำนาจเป็นเศรษฐีในนี้เข้าใจธรรม เขาก็สิบ่กดเหงข่มขี่ ต้องรู้จักว่ามีประโยชน์ คนที่มาซอยงานเฮาก็มีบุญคุณ ถือว่าเท่าเทียมกัน แม้นเอาเปรียบดูถูก ก็จ้างไปตามราคาเงินเดือนตามกฎหมายหั้นแหละ แม่นบ่ มีความเมตตาดูแลกัน นายจ้างก็ผู้เป็นหลักเป็นใหญ่ ผู้เป็นลูกน้อง ผู้เป็นบ่าวไพร่ ก็ทำงานให้ดี รับใช้เจ้านายอย่างดี วันนี้มีการเอาเปรียบกัน ต่างคนก็ได้ อันนี้แหละสังคมมันก็สิน่าอยู่ เพราะว่ามีความเมตตากัน มีความเข้าใจในธรรม ไม่ได้ดูถูกเอาเปรียบ บ่ได้มีอำนาจแล้วก็หลงเจ้าของ บ่ได้ว่าเจ้าของด้อยแล้วก็บ่สู้เขา เห็นบ่ ดังนั้นสิ่งที่สูงที่ต่ำก็คือจิตใจ มันบ่แม่นยศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งสมมุติในโลก จัณฑาลขอทานก็สามารถที่จะเป็นอรหันต์ได้ อันคือจิตใจที่สูงส่งที่สุด ส่วนเศรษฐียาจกก็ตกต่ำได้ <laughs> จิตใจมันต่ำ คิดไม่ดี คิดบาป คือเว้าเมื่อวานเมื่อคืนนี่บ่ เศรษฐีก็เกิดมาเป็นหมาได้ เห็นบ่ เทยพราหมณ์ ผู้ตระหนี่ขี้เหนียว บ่เคยรู้จักทำบุญ เห็นบ่ ใจบ่เป็นบุญนั่นล่ะ ใจเป็นบาป ความโลภครอบงำก็มีแต่ยึดถือไว้ สะสมไว้ ฝังไว้ สมบัติก็ฝังไว้ก็จนตายก็บ่บอกฮอดลูกฮอดเมีย ลูกได้ถามจังได้ หมาจังแล่นไปบอก นี่ ฝังไว้หม่องนี่ นี่ เอาตีนขุดแงะๆๆๆเบิ่ง <laughs> ลูกขุดขึ้นมา โอ้ แม่นอีหลี เป็นแนวนั้นได้ ฝังไว้จนบ่มีไผฮู้เฮ้ยเนาะ เสื่องไว้ สมบัติ แต่ละคนมันยึดถือ เห็นบ่ ของเฮาตัวเฮามีแล้วก็นอนคิดว่ามีเงินในธนาคารหลายมีความสุข นี่แหละสังคมมองในนี้ สัตว์โลกมองในนี้ มุมมองของการที่มีเชื้อกิเลสกามมันครอบงำอะนะ มันก็เลยมองแบบว่าสิแสวงหาความสุขจากกาม ด้วยการมีเงิน คนทั้งหลายก็เลยขวนขวายเยอะแยะในรูปเสียงกลิ่นรสกัน ทั้งที่จริงก็แย่งเข้าไปสู่กองทุกข์ แย่งไปสู่กองไฟ แย่งไปสู่ความตาย แย่งกันเกิดนั่นแหละ จึงว่าก็ <laughs> แย่งกันเกิด แย่งกันตาย เห็นบ่ เกิดความเป็นตัวตนที่สิได้ สิมี สิเป็น เป็นนั่นเป็นนี่ นี่ความสุข เพลิดเพลินไป ตายไปแล้วเกิดมาอีก นั่นแหละ แย่งกันเกิด แย่งกันตายนั่นแหละ สิว่าก็ได้เนาะ <laughs> ยังเสียไปเพราะว่าโศก ผู้โศกข้าว ยังลุยังโผกัน ยังรูป ยังเสียง ยังกลิ่น รูปอันนี้งาม จะได้เสียงอันนี้เพราะก็แย่งกัน เห็นบ่ เข้าไปเบิ่งคอนเสิร์ตก็แย่งกันเข้าได้ ซื้อบัตรเข้ามีได้ก็หายเดี๋ยว ต้องไปนั่งข้างหน้า มึงเป็นไผวะ มันบอกเขามีบัตร VIP บ่ <laughs> VIP กับบัตรแพงกว่าหมู่ บัตรระดับคนที่มีเงินนั่นแหละ จั่งซื้อได้ คนบ่มีเงินผู้นั่งข้างหลัง เบิ่งไกลๆ โอ้ย เฮาบ่มีเงินคือเขา บ่ได้ไปเบิ่งจ่อๆ บ่ได้ไปเบิ่งนักร้อง แย่ง เห็นบ่ แย่งกันเข้าไปเบิ่ง แย่งรูปเบิ่ง แย่งเสียงฟัง ว่าแล้วเสพดังขึ้น เสียงร้องดังขึ้น มีความสุข ดับไป หายไป ฟังหมอลำมาเท่าใดแล้วแม่นบ่เนี่ย เป็นแนวใดฟังมา สุขหลายบ่ โหละนอ โอ้ย โมนเพิ่นว่าได้ อย่าฟ้อนนำเด้ <laughs> บางคนเนาะทนบ่ไหวลุกขึ้นฟ้อนนี่เยาะๆแยะๆ เห็นอยู่บ่ ม่วนหลาย เสพไปเพลินไป ดับไป เนี่ย ตอนนี้เด้ สุขกับหยังตอนนี้ เนี่ย เห็นบ่ มันได้หยังแน่ชีวิต เนี่ย เฮาเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน เฮาหลงอยู่กับสิ่งต่างๆ คือหลวงพ่อสิ่งปรากฏ นี่บ่นี่ สิ่งปรากฏก็คือเสียง รูป กลิ่น รสต่างๆ ปรากฏขณะขณะ มันเข้าไปหลงเลยนะ เอาไปเสพ เป็นสุขเป็นทุกข์ เนี่ย อันนี้แหละคือกิเลส นี่มาศึกษา เฮาก็เบิ่งไปเลยว่า มันหลงอีหยังในรูป หลงอีหยังในเสียง โอ้ มันเป็นภาระหลายอีหลี นี่เนาะเฮ็ดให้เฮาทุกข์ นี่เนาะเฮ็ดให้เฮาเพิด บ่ฮู้จักกิเลสตัณหา นี่เนาะพาเวียนว่ายตายเกิด นี่เนาะเกิดมาแล้วก็มาหลงกัน เพราะว่าใจตัวดวงนี้เอง ใจบ่ได้รับการอบรม ใจตัวนี้แหละพาไปเกิดไปตาย ร่างกายมันก็แค่อาศัยอยู่ชั่วคราว เห็นบ่ ใจมันสิไปเรื่อยๆ ใจมีกิเลสตัณหา มันก็เปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆ แหละ ภพภูมิใด ชาตินี้มันมีกิเลสหนา ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เห็นบ่ ใจตัวนี้ก็พาไปลงนรก เจ้าของก็ไปเสพเสวยความทุกข์ในนรกแหละ นั่นแหละโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พัฒนาจิตให้มันสูงขึ้นตัวบัดนี้ เห็นบ่ นี่แม่นละพัฒนาให้มันต่ำลงหมกมุ่นอยู่กับกองกิเลสตัณหาอยู่ นี่จึงว่าเสียดายชีวิตที่เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มาเข้าวัดแล้วยังบ่ฮู้เรื่องนี่ บ่ได้ฮู้จักที่สิให้เจ้าของนี่บ่ทุกข์ มันบ่ทุกข์ก็ได้ ใจเฮาเห็นรูปเห็นเสียงเห็นกลิ่นเห็นรสนี่ เห็นบ่ มันมีปัญญา มันบ่ทุกข์ก็ได้ มันบ่ไห้ก็ได้ แต่เป็นหยังคือไห้แหละนะ ก็นั่นแหละ บ่อบรมใจ มันยึด โตตายก็ไห้แหละ มันยึด ลูกตายก็ไห้แหละ พลัดพรากจากกัน ต้องฝึกนะบัดนี้ เห็นบ่ เข้าใจว่ามันต้องพลัดพรากอยู่แล้ว ต้องตายจากกัน ยึดมั่นถือมั่นหยังบ่ได้เลย กายใจเฮาก็ต้องได้ถิ่มสักมื้อหนึ่ง มันบ่แม่นของเฮา นี่เนี่ย อบรมใจ เรียนรู้ใจไป ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจก็คือว่าอารมณ์ เห็นบ่ เฮาหลงในอารมณ์ อารมณ์ที่น่าใคร่ เพิ่นว่า อิทธารมณ์ เฮ็ดให้เฮายึด ถ้าเฮายึดนี่มันหมายถึงความเป็นสัตว์โลก เฮาต้องถอนความหลงในอารมณ์ เพราะอารมณ์มันก็อาศัยตาที่เห็นรูป เห็นบ่ ตาเห็นรูปมันพอใจในรูป มันก็เกิดอารมณ์ เห็นบ่ เกิดสุขทุกข์ก็ยึดติดในสุขในทุกข์ มีปัญญามันก็บ่หลงแล้วว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดดับซื่อๆ มันเห็นผิด เห็นบ่ มันบ่มีความรู้แจ้งในกองสังขาร มันมีเชื้อของกิเลส คือความหลงฝังแน่นมา เฮามีมุมมอง เฮาบ่จักแก้หั้นนะ บัดนี้เฮามาฮู้จักวิธีแก้แบบแก้จิตแก้ใจแก้มุมมองอย่างนี้ล่ะ เห็นรูปบ่ทุกข์ บ่หลง งามหรือบ่งามก็ตาม ขี้ร้ายก็บ่ได้แม่นว่าตำหนิเขา ก็เข้าใจเขา เขาด่าเขาชมก็เข้าใจหมด เห็นบ่ ใจมันก็อยู่ซื่อๆแหละแม่นบ่ เห็นหยังเราก็ต้องปรุงแต่ง ชวนกันปรุง เห็นบ่ คนมันหลงคือกันนะ หลงคือกัน มันเลยชวนกันปรุง ชวนกันคิด แล้วก็ชวนกันเสพ สรุปแล้วก็นั่นแหละสัตว์โลก สัตว์โลกคือต้องมีตัวเราอะนะ ต้องมีตัวเรากับสิ่งปรากฏ แล้วผู้ฝึกแล้วก็ฝึกละตัวเรา ละที่จะมีเฮาโผล่ขึ้นมาหลง นี่ง่ายๆนี่เห็นบ่ ทำลายมารห้าให้พินาศ <laughs> คือขันธ์ห้านี่แหละ ความยึดมั่นว่าตัวเฮาหนึ่ง ความยึดมั่นว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นเฮาหนึ่ง เฮาสี่นี่แหละ นี่มันก็ขันธ์ห้าเนี่ย อาศัยสติปัฏฐาน อาศัยอินทรีย์ห้า พละห้าเนี่ย โพชฌงค์เจ็ด อิทธิบาทสี่ สัมมาประธานสี่เนี่ย ต่างๆ เห็นบ่ โพธิปักขิยธรรม 38 ประการเนี่ย เห็นบ่ องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เนี่ย ก็เลือกหมวดธรรมปฏิบัติแหละ อันเดียวกันนะล่ะ คือมาเฮ็ดให้เฮานี่หมดตัวตนนี่ล่ะ ให้เฮาเห็นเป้าหมายหม่องนี้ ให้เฮาเข้าใจจุดหมายให้ได้ เฮาก็ การละตัวตน คือบ่จำเป็นต้องรู้อีหยังหลายหรอก รู้ว่ากิเลสมันเกิดขึ้นมาในขณะที่ตาเห็นรูปแล้ว มันหลงในรูปเสียงกลิ่นรส เกิดอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วเฮายึด อันนี้แหละคือการที่จะต้องเรียนรู้เพื่อละ ทำความเข้าใจ ฝึกไป เพียรไป ละไป ทีละเล็กทีละน้อย พิจารณาไปแต่ละมื้อแหละ เห็นบ่ มันก็เบื่อหน่ายอะล่ะ เนี่ยครูมาฟัง